สรุปเนื้อเรื่อง Wuthering Waves Part 1 เปิดมาเราจะเจอกับเทพสาวสวยที่มอบพลัง Talent Mark ให้กับเราที่ฝ่ามือ และก็ผลักเราลงสู่หลุมดำ แต่เฮ้ย เอ้า ที่ไหนได้ กูตกมาอยู่ใต้น้ำ หลังจากว่ายน้ำขึ้นมาได้ ภาพก็ตัด สรุปมึงจะรอดไหมเนี่ย หลังจากมึนๆงงๆกับเรื่องอีหยังวะ เราก็ตื่นขึ้นมาเจอกับสองสาวสวย Yangyang และชิกเสีย ดีนะ ตื่นมาเจอสาว ถ้าตื่นมาเจอหนุ่มแว่น NTR กูคงลบเกมทิ้ง หลังจากการพูดคุยกับสองสาว เราจะรู้ว่าเราอยู่ที่ Gorge of Spirits เขตชายเมืองจินโช และเราความจำเสื่อม Yangyang จึงได้ตั้งชื่อแล้วว่า Rover กูเป็นคนหรือสัตว์เลี้ยงวะเนี่ย โดนตั้งชื่อเฉย แต่น้อง Yangyang ใหญ่ เอ้ย น่ารักให้อภัย เนื่องจากการสื่อสารโดนตัดขาดจากเหตุการณ์ไม่ปกติ ทั้ง 3 จึงเดินทางมาที่เมืองจินโช ระหว่างเดินทาง Rover ได้เจอกับรูปปั้นมังกร และได้เห็นนิมิตว่าได้เผชิญหน้ากับมังกร มังกรได้พูดว่า Rover แม่ดูอยู่ ไอสัตว์ ไม่ใช่นะมันแม่แดง ROV หลังจากเห็นนิมิต และ Yangyang ได้ตบหัว Rover เตือนสติ Rover ก็ได้เดินทางมาถึงจุดชมวิวเมืองจินโช กูจะถึงเมืองไหมวันนี้ และก็ได้เจอกับนักวิจัยสาวสวย ไบจิ ซึ่งตอนนี้เธออยู่ที่พื้นที่ทาเซนฟิลด์หลังจากมาเจอไบจิ เธอก็บอกให้ออกจากพื้นที่ แต่ไม่ทันการมี monster ปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งเหล่า Rover ก็ได้ตบกีกี้ตัวนี้ไปอย่างง่ายดาย กูลูก GM ไอสัตว์ ตีไม่แรงแสดงว่ายังเติมไม่พอ กีกี้ได้ทิ้งร่างวิญญาณสีเหลืองทองดุจขี้ ที่เรียกว่า Echo ทันใดนั้นมือขวาของ Rover ก็ส่องสว่างขึ้น และพูดว่าข้าหิว ขี้ กูว่าพากย์นรกกันไปแล้วกลับมาพากย์ดีๆก่อน เอามาเอ้ย กระผมหิว กระผมหิวจังเลยขอรับ นี่ก็เพราะไป และมือขวาของ Rover ก็ขยับไปเอง และดูดซับ Echo ได้ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการติดต่อมาจากจินชิ ผู้พิพากษาสูงสุดแห่งจินโช ประกาศต้อนรับและให้ความช่วยเหลือเรา โดยการเดินทางไปเจอกันที่เมืองจินโช ระหว่างนั้น Rover ก็ได้สัมผัสถึงโอตาคุสาวที่จ้องมอง Rover อยู่ เป็นอันจบเรื่องราวบทที่ 1 องก์ 1 Prologue